สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายตอนนี้ก็ได้อยู่ที่ธาตุพนมนะคะทุกคนค่ะมาไหว้สักการะพระธาตุพนมก่อนกลับกทมค่ะทุกคนค่ะก็ได้เดินทางมาถึงพระธาตุพนมแล้วจ้า อาจจะให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ เท้าก็ปวดแล้วแม่เดินกระเพกกระเพกค่ะทุกคนก็มาสักการะพระธาตุพนมก่อนกลับกทมค่ะอาจจะให้ดูบรรยากาศองค์พระธาตุนะคะทุกคนค่ะอากาศคือแบบ ท้องฟ้าก็สดใสมากแม่วันนี้นะคะก็เดินทางถึงพระธาตุพนมแล้วก็งานนมังานไอ้นมัสการพระธาตุพนมก็ได้จบลงไปแล้วค่ะทุกคนค่ะแต่ก็ ร้านขายคงขายของขายเสื้อผงเสื้อผ้าก็ยังมีอยู่บ้างปะปลายแล้วก็มี มีนักเรียนมาทัศนศึกษาอ่าแล้วก็มีแขกผู้คนแบบก็ทยอยมากันเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ ก่อนกลับกทมนะคะ ก็ได้มาสักการะ ขอพรกับองค์พระธาตุพนมก่อนกลับเดินทางกลับกทมนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็เดินกระเพกกระเพกเดี๋ยวแม่ <laughs> เอาเอาเอาพ่อลงไว้ที่หน้าองค์พระธาตุแล้วก็ตัวเองก็หาที่จอดรถไว้ด้านข้างแล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปหาพ่อหาแม่ค่ะแม่ค่ะเออ แต่ก็ร่างกายไม่สมบูรณ์นะคะทุกคน เดินกระเพกกระเพก เดี๋ยวให้ทุกคนรับชมบรรยากาศนะ อาใครที่เข้ามาแล้วสาธุได้บุญร่วมกันนะครับทุกคนค่ะนี่ค่ะบรรยากาศภายในองค์พระธาตุพนม
จากมากหรือน้อยน้อยหรือมาก ภูเขาหน้าตั้งจิตที่ฐานตรงและ ใจรักชัชวาลทวี
เข้ามาแล้วฝากใครใครเข้ามารับชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะครับทุกคนค่ะ
เป็นพระยา มีเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิต
เดี๋ยวจะเข้าไปให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศหน้า
ในโบสถ์ผืนเนินสิงขอน
หน้าพระธาตุเข้ามาค่ะจะได้แบบ
ใต้สมุทรสุธาลภาดอนจงอวยพรให้สมอารมณ์เถิดเป็นบุญเป็นกุศลอนุโมทนาบุญ
สวยๆค่ะทุกคนค่ะ อ่ะทุกคนดูบรรยากาศนะคะ
ร่วมบุญกุศลร่วมกันก็ขอบคุณทุกท่านทุกคน
เข้ามาแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ทุกสายบุญสายศรัทธาที่มาเป็นบุญเป็นกุศลด้วยกัน
ก็ยกมือสาธุบุญด้วยกันนะคะทุกคนค่ะโอ้พ่อพ่อเดินกับเพกกับเพกเดี๋ยวเดินก่อน โอ้ยพ่อ กดกดหาหมองนั่งกันแล้วเลยบ่ต้องเอาแล้วเข้าไปไหว้หมองแถวนี้เลยกด หาหมองนั่งก่อนเลย บ่เอาเข้าไปกด นี่ อันนี้นะครับทุกคนค่ะก็องค์พระพนม ก็บอกให้ให้ให้ตานั่งก่อนนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ก็ไหว้ขอพรสักการะองค์ปู่พระ พระธาตุพนมนะคะ อ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปดูคุณพ่อก่อนคุณพ่อเจ็บก็อยากพามาสักการะบูชาค่ะทุกคนค่ะ นั่งตรงนี้แหละ เอานั่งตรงนี้แล้วให้แกนบมือเอาเดี๋ยวจะได้มันไม่ต้องไปเดินไกล พูดติ้งไปนั่งตั้งรักกันพูดแล้วมาพี่ ไปเออเออแล้วนั่งนี่ละนั่งนั่งพนมมืออยู่นี่ละได้บุญคือกัน อืม เอายกมือไหว้เอาอยู่นี่ละพ่อ เออติ้งก็ไปนั่งอยู่เออติ้งมาพี่ <laughs> นี่ยังไงพ่อ ก็มาก็เดินไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะก็ให้ ให้จอดไว้ตรงนี้ค่ะ อัดอัดอัดอะไรก็ก้อนมู่ได้เออไม่ได้ถามมู่ไปแล้วไปได้ <laughs> เอาฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และส้มยืนรอตาเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะยิงค่ะ ก็ ถึงองค์ปู่พระธาตุพนมแล้วนะครับทุกคนค่ะก็ยกมือกราบไหว้สักการะบูชาคนก็ทยอยมาอยู่นะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่หน้าพระธาตุพนมเลยค่ะ อ๋อวันนี้ก็คือเอาคนป่วยมาด้วยนะคะเอาตามาด้วยจ้ะ เนี่ยสวยงามมาก บรรยากาศไม่ร้อนมากค่ะทุกคนพอดีนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เอาไปนั่งทางนั้นแม่ ไปนั่งตรงนั้น ไปนั่งนาท่านะเข้าไปนั่งมองหน้านะ เอออันนี้ว่าไว้ดีส้มมึงนะแม่ส้ม บ่มึงมึงให้มึงขาตั้ง นักกดไปใส่ อ๋อเออเออเออ แล้วที่กดเงินอยู่ตรงไหนนี่เดี๋ยวนะ อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนค่ะจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศก่อนอยู่นี่ จะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ เออ แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็เดินกระเพกกระเพกครับไม่ได้ต่างอะไรจากคุณพ่อนะคะทั้งพ่อทั้งลูกเลยค่ะเดินวันนี้ แม่ เอาเข้ามาฝากกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคนค่ะ เดินกระเพกกระเพกนะคะก่อนกลับกทมให้ทุกคนดูทุกคนค่ะ มุมนี้ก็จะร่มหน่อยนะคะก็จะไม่ร้อนนะคะทุกคนค่ะอันนี้เสาหิน เนี่ยนี่ค่ะ แต่มุมนี้ไม่ร้อนนะคะทุกคนค่ะ เออให้ทุกคนเห็นองค์พระธาตุทุกมุมค่ะเดี๋ยวจะพยายามเก็บทุกมุมให้ทุกคนได้รับชมนะคะเผื่อใครที่ไม่มีโอกาสได้มาไหว้สักการะบูชาพระธาตุพนมก็จะพยายามให้ทุกคนเห็นทุกมุมไปเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนค่ะใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ให้ทุกคนเห็นทุกมุมขององค์พระธาตุเลยนะคะ มุมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ อืม อ่ะใครที่เข้ามาดูแล้ว ยกมือไหว้ขอพรจากองค์ปู่ไอ้จ้ะองค์พระธาตุพนมได้เลยนะครับ ทุกคนค่ะ ขอพรได้เลย ใครที่ไม่ได้มีโอกาสมาสักการะบูชานะครับ ทุกคนค่ะถือว่าแม่ผู้ใหญ่ปูนาเป็นสะพานบุญ ให้ทุกคนได้สักการะบูชาและขอพรจากองค์พระธาตุพนมได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็พนมมือไหว้เลยค่ะ ทุกคนค่ะขอพรเลยค่ะ ประสบผลสำเร็จแล้วก็ค่อยกลับมากราบไหว้และสักการะบูชานะคะ วันนี้คนก็ยังเยอะอยู่นะ ทุกคนค่ะคนก็ทยอยมาเยอะอยู่ อ่ะ ให้ดูตัวองค์พระธาตุไปเลยค่ะทุกคน หามุมก่อนนะ จะได้ทุกคนมุมดีๆขอนั่งก่อนนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ มุมนี้สวยงามมากทุกคน อันนี้มันอยู่ด้านข้างนะ ตรงร่มนะทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์กันไปเลยค่ะทุกคนค่ะ กดไลค์กดแชร์ไปเลยใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วเห็นคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะคะทุกคนค่ะแม่ผู้ใหญ่ปูนาก็มากราบไหว้สักการะบูชาขอ ขอพร องค์พระธาตุพนมก่อนเดินทางกลับกทมค่ะทุกคน ก็ใครที่ไม่มีโอกาสได้มากราบไหว้สักการะบูชา เข้ามาในคลิปนี้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลยนะทุกคนนะถือว่าแม่ผู้ใหญ่เป็นสะพานบุญให้กับทุกคนนะคะทุกคนค่ะเออ ช่องนี้ทำทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะ บุญก็เอามาฝาก ความสุขก็เอามาฝากค่ะทุกคน เออ จัดให้ เอฟ ซี ไปเลยค่ะ เออ อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานกันนะคะทุกคนค่ะ ทีนี้ก็แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ใครที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่ผู้ใหญ่ปูนาก็ขอให้แต่มีชีวิตที่ ขอให้มีชีวิตที่ดี มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอได้เงินแสน ค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะ อ่ะทุกคนค่ะแล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้พระผู้ใหญ่ปูนา ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ